สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ เป็นชั่วโมงที่ 4 นะคะ ก็ยังอยู่ในบทที่ 1 นะคะ เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนถึงค่าประมาณกันนะคะ เดี๋ยวมาดูความหมายกันนะคะ การประมาณนะคะ เป็นการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆอย่างคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องการความละเอียดมากนักนะคะ การบอกจำนวนโดยการใช้การประมาณนิยมบอกเป็นจำนวนเต็ม10จำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มพันนะคะ ซึ่งจำนวนที่ได้จากการประมาณนะคะ เราเรียกว่าค่าประมาณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอกันนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้พวกเราเล่นกัน โดยครูจะให้นักเรียนแต่ละคนประมาณความยาวของแก้วน้ำ กล่องดินสอ และเชือกค่ะ เริ่มจากแก้วน้ำนะคะ ของชิ้นต่อไปที่เราจะมาประมาณความยาวกัน ก็คือกล่องดินสอค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เชือก เอาละค่ะ ทีนี้ใครจะอาสามาบอกคำตอบของตัวเองให้เพื่อนๆฟังดีคะ
ผมครับ
ท็อปประมาณความสูงของแก้วน้ำไว้เท่าไหร่คะ
10 เซนติเมตรครับ
ครูจะวัดความสูงของแก้วใบนี้ให้ดูนะคะ แก้วใบนี้สูง 12 เซนติเมตร ถือว่าท็อปตอบถูกค่ะ ต่อมาเป็นกล่องดินสอ ท็อปประมาณความสูงของกล่องดินสอนี้ไว้เท่าไหร่จ๊ะ
20 เซนติเมตรครับ
เรามาดูกันนะคะ ว่าจริงๆแล้ว กล่องดินสอนี้สูงเท่าไหร่ วัดได้ 17 เซนติเมตรค่ะ ท็อปตอบถูกอีกแล้วค่ะ แล้วเชือกเส้นนี้ล่ะคะ ท็อปประมาณความยาวไว้เท่าไหร่
20 เซนติเมตรครับ
ครูจะวัดความยาวของเชือกเส้นนี้ดูนะคะ ว่าจะยาวใกล้เคียงกับที่ท็อปประมาณไว้หรือเปล่า เชือกเส้นนี้ยาว 30 เซนติเมตร ท็อปตอบผิดนะคะ ต้องเป็น 30 เซนติเมตรค่ะ
ครูครับ ทำไมท็อปถึงประมาณความยาวของเชือกผิดล่ะครับ 20 เซนติเมตรน่าจะเป็นคำตอบที่ถูก
เอาละ
แล้วเรามาดูนะคะ การประมาณนะคะ ในการหาค่าประมาณนะคะ การหาค่าประมาณนี้เราต้องพิจารณานะคะ ค่านั้นๆนะคะ ให้ใกล้เคียงกับจำนวนเต็ม10นะคะ ก็คือเราก็จะนับเพิ่มทีละ10ได้แก่10 20 30 40หรือนับเรื่อยไปจนถึง100 110 120นะคะ ซึ่งจำนวนเหล่านี้เราเรียกว่าจำนวนเต็ม10นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูก็จะมีเส้นจำนวนให้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น10ช่องเท่าๆกันนะคะ แล้วจะเขียนแทนได้แบบนี้นะคะ โดยเราจะไปดูว่าเลข0ถึงเลข4จะมีค่าประมาณจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ0นะคะ ส่วนเลข6ถึง10นะคะ ก็จะมีค่าประมาณจำนวนที่มากที่สุดก็คือ10นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเหลือเลขอะไรคะ เลข5นะคะ เลข5นี้เป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างเลข0ถึง10นะคะ ซึ่งเราจะมีข้อตกลงกันว่าจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็ม2จำนวนนะคะ ซึ่งค่าประมาณที่ใกล้เคียงนะคะ เป็นจำนวนที่มากกว่านะคะ ก็คือเป็นจำนวน10นั่นเองนะคะ มาดูต่อนะคะ เราจะมาหาจำนวน12นะคะ ก็จะเขียนแทนแบบนี้นะคะ12ก็จะอยู่ระหว่างเลข10นะคะ ถึง20นะคะ นักเรียนก็สังเกตว่า12นี่จะอยู่ใกล้เลข10นะคะ2จำนวนนะคะ ส่วนอยู่ห่างจากเลข20กี่จำนวนคะ8จำนวนนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าจะใกล้เลขอะไร12จะอยู่ในเส้นอยู่ใกล้เส้น10มากกว่า20นะคะ มาดูนะคะ12ใหม่นะคะ จะเขียนแทนได้แบบนี้นะคะ12อยู่ระหว่าง10และ20นะคะ12มีค่าใกล้เคียง10มากกว่า20นะคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ12ก็คืออะไรคะ10นะคะ เพราะอยู่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ มาดูอีกตัวอย่างเส้นจำนวนนะคะ อันนี้จะหาจำนวน17นะคะ เราก็มาดูว่า จำนวน17เนี้ยอยู่ใกล้จำนวนใดนะคะ เขียนแทนได้แบบนี้17อยู่ระหว่างเลข10และ20นะคะ17นักเรียนจะเห็นสังเกตว่า17จะอยู่ใกล้เคียง จำนวน20นะคะ มากกว่า10นะคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ17ก็คือ20นะคะ เพราะอยู่ใกล้เคียงมากกว่านะคะ มาดูอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือจำนวน15ซึ่งจำนวน15นี้อยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างเลข10และ20นะคะ หากจำนวนใดนะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็ม10 2จำนวน ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10จะเท่ากับจำนวนเต็ม10ที่มากกว่านะคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ15คืออะไรคะ 20 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 กันนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 14 นะคะ เราก็มีเส้นจำนวน นะคะเราต้องพิจารณาว่า จำนวนนี้อยู่ระหว่างเต็ม 10 2 จำนวนใดนะคะ ว่าใกล้เคียงจำนวนใดเขียนแทนได้แบบนี้นะคะ 14 นะคะจะอยู่ใกล้ เลข 10 มากกว่า 20 นะคะก็คือ 14 จะอยู่ห่างจากเลข 10 กี่จำนวนคะ 4 จำนวนนะคะ และอยู่ห่างจาก 20 กี่จำนวนคะ 1 2 3 4 5 6 จำนวน ฉะนั้น 14 เนี่ยจะอยู่ใกล้เลข 10 มากกว่านะคะ เราก็ต้องพิจารณาเลยว่าอยู่ใกล้เคียงกับจำนวนใดมากกว่านะคะค่าประมาณก็จะเท่ากับจำนวนเต็ม 10 นั้นนะคะ มาดูอีกนะคะ ส่วนค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 15 นะคะ กรณีที่จำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็ม 2 จำนวนนะคะค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 จะเท่ากับจำนวนเต็ม 10 ที่มากกว่า เขียนแทนได้แบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.6 หน้า 12 ถึงหน้า 13 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ งานนี้แบบฝึกหัดนี้ไปทำในวันที่ 15 นะคะเพราะว่านักเรียนจะมารับหนังสือในวันที่ 15 นะคะ วันที่ 14 นักเรียนก็ยังไม่ต้องทำนะคะเดี๋ยวไปทำย้อนหลังเอานะคะ ในชั่วโมงนี้นักเรียนก็คงเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะครูก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีนะคะ